ว่าแม่นได้อันนั่นมา
ให้ได้แบ่งให้ได้กินอยู่
อึ้งจะพ่ออึ้งวันหนึ่งวากันหนึ่งอัน
เดี๋ยวนั่นล่ะตามไปส่งเนี่ยตัวแม่กุ้งเอามาให้
บ่ได้ใส่ผักกระแยง
บาด
ใส่กับแซ่บเอาแซ่บอีหลี
แมงเมาคือใครนั่น
ไทย
ไข่
กิโลแล้วตั้งสี่ห้าร้อยพุ่น เรียกตัวไอ้ใครนางเลย
เอาไข่ไข่ นี่ยังไงเอาหลายๆเอาตัวอึ้ง เออนั่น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 
มาไปฝากลูกสาว มื้อนี้ขอบคุณไอ้แม่นมณีวันครับ
ผมสิใส่ผักแล้วผมสิใส่ผัก
แซ่บเบิด
แต่ว่าผู้แม่เพิ่นย่านเด้
อันนี้ตอนนั้นก็แซ่บ
บัดแม่พันย่าน
ไม่หน่อยบ่ได้แม่มาไม่หน่อยย่าน
ตักน้ำตักน้ำใส่
เลยน้ำบ่หลายดอกน้ำกินเด้อน้ำเอาน้ำหลายดอกบ่ดีเงี้ย
ไปรถไปน้ำอีกรถ
อุ้งอิงแม่
เอาละมาสดน้ำอ่ะ
อุ้งอิงแม่
นารามาละมาสดน้ำมื้อนั้น มื้อนั้นมื้อนั้นให้มีแต่น้ำ
มันจะกินบ่ล่ะ
เดี๋ยวมาเอาอีก
แต่ว่าแม่หน่อยย่าน
เออเออเอาไปใส่ไปหน่อยดู
อันนี้มันถือมา เราถ่ายคลิปไว้
ป้าป้าป้าอย่าพาไปใส่ไปหน่อยใส่ไปหน่อย
แกงแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์
ลุงโจลุงโจไปไปลุงโจลงมากินไป
บ่เด้
ลุงโจแล้วกินอยู่ดิ
บ่จะกินเออจะกินพร้อมกันหมดละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราอุ่นพร้อมกัน
แล้วกินอยู่แล้วบ่กิน
เอาไว้
ไว้เจ้าเอาไปน่ะ
ตั้งแต่อันอึ่ง
ผู้ใด
เอาเรื่องของเจ้ามาดิ
แม่นบ่กินเรื่องติ
บ่ปะจุอันนี้บ่กินเราบ่กินเลยเราบ่กินก็บ่ให้เฮากินพร้อม
เจ้กัน
เขาต้องรับเดี๋ยว
เอาซื้อมาซื้อๆติ
ย่านคือกันบ่
เอาก็ซื้อมาให้หมู่แหม ซื้อมาเฮ็ดสู่หมู่กินแหม
สัมพ่อมันซื้อไก่มาให้ผมเฮ็ด
ก็ยังว่าไปซื้อตลาดไทยห่วย
แม่กู้ว่าเอาไปอีหลาเนี่ยว่าซั่นอีหลามา
เอาฝากให้อีหลาให้อีหลากิน
เจ้
เนี่ยตัวไข่ๆเด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวว่าเพิ่นว่าเอาตัวใหญ่ๆมาให้ลูกสาวเนี่ยว่าซั่น
เพิ่นเพิ่นบ่รู้เรื่องเด้วันหนึ่งเพิ่นบ่รู้เรื่องเด้
ว่า
อันบัดนี้รู้ว่าเขาจะต้องหันว่าลุงแม่นนั่นเด็ก เพิ่นดีใจอยู่ในวังตบมือทั้งหันนี่
นี่นี่นี่เนี่ยอุ้งอิง เนี่ยให้อีหลานะลูกนี่เลย
เดี๋ยวแม่กุ้งให้โดยเฉพาะเลยเด้นี่
แกงแซ่บนี่แม่กินอิ่มแล้วเนี่ย
เห็นเรื่องบ่ล่ะมันฉินขาดติ
บา
มันคือไล่แท้
แม่แม่กุ้งก็มาดีกินว่าพ่อแม่นมากิน
แพ็คถุงมาอย่างดี
ไปไปนางยศเอาไปให้ลูกสาว
แล้ว มันไปกินพ่อพ่อแม่ก็ ไปแม่ไปขี่รถไป
ไปย่างของเชี่ยไม่เด้อบัดนี้
บอกว่าของลุงเนี่ยขอทิปเนี่ย
เออโอเค
เออ
กระป๋องหนึงมาน่ะ
ลุงนาคลุงนาค
สามเที่ยแล้วมา
มาแม่มาแม่
ถ้ามันเลี้ยว
ฮะ
นี่มันแซ่บ
อันไหน
แม่กุ้งว่าเอาหมกพวกไปอีหลานี่แต่ก็ท่านได้
พวกแม่
แล้ว
เดี๋ยวเอา
เอานี่ไปก่อน เอาหมกหมกตั้งหาก
เดี๋ยวเอานี่ไปก่อนเดี๋ยวจะเอาไปให้ อันแกงขี้เหล็กใส่หนังก็มี ก็แซ่บค่ะเฮ็ดจังไดนอนนี่นอน
ยันถ้าเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวนี้ อย่า
ห้องน้ำก็จักอยู่ไส
มึงอย่ามาเด้อย่ำนี่ รู้สึกสิเสียวเสียวท้องอยู่แล้วเนี่ย ไปบัดนี้ของเชี่ยไหมบัดนี้ปลาคาบเย็ด
ล่มมีล่มทั้งอึ้งทั้งคนย่างไป คุณน่ะเลี้ยวเบิ่งกันสิเลี้ยวเบิ่งแต่ถ้วยอึ้งกับว่าแม่นเด้
มาแล้วครับ เอาเอื้อง มาฝากอีลาครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ต้องนามานี่เด้อสองนามา
เอาแม่หน่อยญาติแล้วปะเนี่ย
แม่หน่อยญาติ
สะดวกแล้ว
ไม่กี่เฮีย
อันนี้แล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้ออกมาซองหนามาเบิ่งอันนี้
ให้แม่หน่อยก็ได้
ไม่หน่อยแล้วว่าบาย
พี่แมนซื้อต้มอือเอาอือมาให้ต้ม เลยตักมาให้
ได้ต้ม
ป้าอำนาจต้องขอบคุณลุงอำนาจครับ
พ่อยิตะ มารับไว้ อุ้งเอง เองอันลุงนาดว่า ขามือนะขามือกับป๋องหนึ่งมันว่า อันนี้ของของป้ากุ้งเด้อ
ลุงนาจ
ป้ากุ้งป้ากุ้งแมน แมนมณีวัน
ป้ากุ้งเพิ่นป้ากุ้งนี่
ไม่ใช่หากุ้งไม่ใช่นะอันนี้ของไผ่
เอาเลย
แล้วอันนี้กันแล้ว
นี่ยังวะ
จะกินนั่นบ่กินบ่พวกบ่ลูก
แต่นี่นากันกินว่าหมดแล้ว
อีลานี่แล้ว
เอาซื้อไว้เดี๋ยว
อีลานี่ละ
อีลาใดอีลาใด
บ้าน
อีลาใดอีลาใด
อีลานี่ละ สวรรค์เนาะ ตรงใครครับขอบคุณพี่แม่นมาริวันครับใช่ละ
นั่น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  นี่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 มานี่ นั่นแม่มาเดียว
ยังอ่ะ
อันนี้แม่นเอียงก็อันนี้
แกงก็ไม่
เอาอันนี้แกงน้องใหม่เอาน้องใหม่เอา
ครับครับครับ
บาน ขอบคุณพี่แม่นมาริวันครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้มาไปเก้าอี้ห้องมาของเขานั่งของมา
ใหญ่ๆมากเลยนะ ฝีมือพี่มาเดียวครับมาเนี่ย
ว่าปามนาดต้ม ไก่กำลังเห็นอยู่ไก่
ได้ได้ได้เดี๋ยว ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ขั้วครับ พี่พี่ยังอ่ะ
จัดงานร่วมมันแหละ
อ่า เอาให้น้องนั่ง
พยายามไปครับเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวสิกลับมาอีกเพราะว่าไปทั้งคาราบาว
กินไปกินไป ขมอด ได้กินไปตัวเมืองอ่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ได้กินแล้วปะ
ว่ายกินแล้วเหลือแต่น้ำ
เออสุดยอดครับผม
ปลาอำนาจแล้วต้มอึ่ง
ขอบคุณพี่แม่นมานี่วัน
บ่พี่แม่เดี๋ยวมา
ไอ้แม่นซื้อมาดิ
โอ
หาโล
้ขอบคุณหลายๆ
มา
ขอบคุณไอ้แม่นมณีวันเอาต้มอึ่งมาให้เหลือแต่น้ำ <laughs> ปลาอำนาจเป็นผู้ต้มขอบคุณปลาอำนาจเด้อครับคุณแม่นมณีวัน
ป้า ป้าอำนาจเป็นผู้ต้มขอบคุณป้าอำนาจครับ พี่แม่นมานี่วัน อ้าว ครับผม
อ่า
เอาอย่าลืมเขาคุมครับพี่น้องครับคลิปนี้ต้มเอื้อนไปฝากอุ๋งอิ๋ง
ครับขอบคุณ